สวัสดีค่ะ กลุ่มของพวกเรา
จัสมินค่ะ
ที่สมาชิกดังนี้ค่ะดิฉันนางสาวชัยสาแจ่มศรีรับบทเป็นแม่ค่ะ
ดิฉันนางสาวเยาวลักษณ์เลิศรับบทเป็นตัวแทนขายประกันค่ะ ดิฉันนางสาวรัชชามุจนานรับบทเป็นผู้ภาคค่ะ
ดิฉันนางสาวสุวนันท์ปัญญกูลรับบทเป็นสุค่ะ
ดิฉันนางสาวจริยาบุญสอนรับบทเป็นเมย์ค่ะ
ดิฉันนางสาวอารยาบุญรักษ์รับบทเป็นคุณหมอค่ะ
ดิฉันนางสาวกนกวรรณคมนารับบทเป็นจอยค่ะ
กลุ่มของพวกเราจัสมินรู้สึกยินดีมากที่ได้รับการนำเสนอบทบาทสมมุติในเรื่องประกันภัยช่วยได้ เพื่อเข้าร่วมโครงการยุวชนประกันภัยของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมและกำกับการประกอบธุรกิจประกันภัยในครั้งนี้ และยังเป็นการเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจในเรื่องประกันชีวิต และพรบผู้ประสบภัยจากรถ ค่ะ กลุ่มของพวกเรามีการผิดพลาดประการใดขอน้อมรับไว้ในที่นี้ค่ะ ขอเชิญรับชมบทบาทสมมุติของพวกเราได้แล้วค่ะ
เอง มีบ้านอยู่ใกล้กัน ทั้งสองไปมาหาสู่กันอยู่เสมอ วันนี้สุได้นัดจอยมาพบที่บ้าน
อ้าว มาเร็วจังเลยอ่ะ
ไม่อยากให้เจอตอนนั้น
ฉันไม่รีบหรอกอีกหลายวันกว่าจะถึงงาน มาเหนื่อยๆกินน้ำก่อนดิ
ไม่เป็นไรฉันเรียบร้อยมาแล้วว่าแต่ลูกๆเธอไปไหนวันเนี่ย
เขาไปเรียนพิเศษกับเพื่อนๆเขาแน่
อ๋อดีแล้วแหละเลี้ยงสูงไว้จะได้มีงานดีๆทำ
อืม นั่นน่ะสิ แต่เงินแต่เงินค่าเรียนอ่ะ มันสูงเหลือเกินดีนะที่แฟนของฉันอ่ะเขาทำงานดี เราก็เลยมีเงินส่งลูกเรียนหนังสือสูงๆไม่งั้นนะฉันแย่แน่เลยอ่ะ
ก็ยังดีว่าแต่เธอนั้นมาวันนี้มีอะไรหรือเปล่า
มีสิ ฉันน่ะอยากจะชวนเธอไปที่มากหน่อยอ่ะ
อ๋อที่มากที่เขาเมาเหล้าแล้วตกน้ำตายน่ะหรือ
ใช่
อ๋อไปสิฉันก็หาเพื่อนไปอยู่พอดีเลย
งั้นตกลงเราไปกันวันกงนะ เพราะว่าเราก็รู้จักกับพี่แกมา
เออ ก็แล้วแต่แกละกัน
อืม
น่าเสียดายเนาะเพิ่งจะอายุสี่สิบกว่าๆเองไม่น่ามาสั้นเลย
เออสงสารมันมากเมียแกกับลูกแกเนาะ
ในขณะที่ทั้งสองเจรจากันอยู่นั้น
แล้ว
มีเสียงดังขึ้น
นี่เนี่ยเธอ
เอ๊ะ ใครมา เดี๋ยวรอฉันแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเขาไปดูก่อน
เฮ้ยซู
อ้าวพี่พัดมาไงเนี่ย เข้าบ้านก่อนมา
โอเค ได้เลย ยังไงบ้างสบายดีไหม
สบายดี
โอ้ไม่เจอตั้งนานคิดถึงจังเลย
จริงปะเนี่ย
จริงสิแล้วทำอะไรกันอยู่เนี่ย
คุยกับเพื่อนอยู่จะมามาคุยธุระ
ดีจังเลยอยู่ด้วยกันหลายๆคนจะได้พูดทีเดียวเลยเนาะ
คุยเรื่องอะไรอ่ะ
การดีๆมานำเสนอด้วย
อะไรอ่ะอยากรู้ว่าเด็ก
อ่าเพื่อน บ้านช่องสวยงามใหญ่โตจริงเลยนะ
เพื่อนหนูเอง สวยเวลาจัดเองเลยเนี่ย ปี นี่พี่พาร์ทรุ่นพี่ที่เรียนสมัย
ครับสวัสดีครับยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพี่ขอตัวนะคุณรอกลับก่อนแล้วกันนะ
จะรีบกลับไปไหนอะอยู่คุยกันก่อนดี
นั่นสิอย่าเพิ่งกลับสิอยู่ฟังโครงการดีๆเกี่ยวกับความมั่นคงของพวกเราก่อนนะ
โครงการอะไรอะ
นี่เลยโครงการดีๆของพี่ เดี๋ยวพี่จะอธิบายภาพให้พวกเราฟัง ฟังนะ เห็นนี่ไหมนี่คือหัวหน้าครอบครัวของเราใช่ไหม
ใช่
นี่คือสามีของสุที่ต้องแบกรับภาระต่างๆเอาไว้ทั้งค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าน้ำมันรถในการเดินทางไปทำงานอีกแต่จะค่าบ้านที่ยังส่งไม่หมด
อืม
รถที่ยังต้องผ่อน
อืม
ปู่ย่าตายายของเราที่เขายังมีชีวิตเขาต้องใช้เงินในการกินการอยู่ภรรยาที่ต้องจับจ่ายใช้สอยซื้อทั้งกับข้าวแล้วก็ของใช้ในครอบครัวรวมถึงลูกที่ยังต้องไปโรงเรียนแล้วเราต้องส่งเสียวันเนี้ยผู้ชายคนเนี้ยหรือว่าหัวหน้าครอบครัวของเราเขายังมีเรี่ยวมีแรงยังมีงานที่ดีทำยังมีเงินยังมีกำลังพอที่จะ ใช้จ่ายพวกนี้ได้ นี่แต่ถ้าวันหนึ่งหัวหน้าครอบครัวของเราหรือว่าสามีของสุเขาไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงที่จะทำงานเขาประสบอุบัติเหตุพิกลพิการไปหรือว่าเสียชีวิต แล้วใครล่ะจะมาดูแลรับภาระหน้าที่ตรงนี้จริงไหมเออถ้าจะเป็นตัวเราเราเป็นแม่บ้านเป็นภรรยาคงจะรับภาระหน้าที่ตรงนี้ไม่ไหวแน่ๆเลยใช่ไหมทั้งน้ำไฟบ้านรถก็คงจะแย่ไปหมดลูกที่ยังต้องไปโรงเรียนอีกล่ะทำยังไงกันดี
อืม
แต่ถ้ามีตัวนี้เข้ามานี่เห็นไหม
อะไรอ่ะ
มีกรมธรรม์ประกันชีวิต ถ้าสามีของสุหรือว่าหัวหน้าครอบครัวเขามีประกันชีวิตเขาทำประกันชีวิตไว้เราก็จะมีรายได้ชดเชยจากตรงนี้ที่เราทำใช่ไหม เกิดอะไรขึ้นกับเขาเราไม่ต้องห่วงเลยเราอุ่นใจเลยอย่างน้อยเราก็มีเงินสำรองอาจจะเป็นเงินก้อนหนึ่งเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านแล้วแต่ที่เราได้ทำสัญญากับทางบริษัทเขาใช่ไหมเราอาจจะเอาเงินตรงนี้มาประกอบอาชีพเล็กๆน้อยๆหรือว่าลงทุนทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆเปิดร้านขายของใช้บ้านเราก็ทำได้ง่ายๆทีนี้นะเราตัวคนเดียวเราก็สามารถดูแลทุกอย่างในบ้านได้ไม่ต้องห่วงเลยสบายมากค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่ารถไหนจะปู่ย่าตายายที่เขา ยังมีชีวิตอยู่รวมถึงลูกที่ต้องไปเรียนแค่เนี้ยไม่ลำบากเลยเรายังสามารถเลี้ยงชีพตัวเราแล้วก็เลี้ยงครอบครัวเราได้ไปนานๆเลย
จริงดี
ดีเนาะน่าสนใจมากเลย
แล้วถ้าเกิดหนูอยากมีแบบนี้มั่งแบบมีประกันชีวิตอะไรอย่างนี้จะทำไงเกิดหนูสนใจอยากทำประกันอะต้องทำยังไงอะ
ก็ไม่ยากหรอกก็สมัคร
ขณะที่ทั้งสามคนคุยกันอยู่นั้นก็มีเสียงรถเกิดเกิดเหตุเกิดขึ้น
น้องขอเข้าไป
เฮ้ยเสียงอะไรหน้าบ้านอะ
ไปดูเถอะมีใครเป็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้
หลังจากที่ได้ยินเสียงอุบัติเหตุทั้งสามคนก็วิ่งมาที่เกิดเหตุ
เฮ้ยนั่นไงคนเจ็บ
เฮ้ยอันนี้มันเอเมโลนักษานี่
ช่วยมันหน่อยดิ
พาไปนั่งตรงนู้นก่อนกัน
เดินดีๆ
นั่ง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 ก่อนนั่งก่อน ทำไงดีอะ
ทำไงดีทำไงดี โทรหานักษา ฮัลโหล นักษา ลูกเองรถล้มอยู่หน้าบ้านฉันน่ะ
เอาไปโรงพยาบาลเลยดีกว่า
รีบๆมาเลยนะ
เป็นไงบ้างเนี่ย หรือเปล่าก็ไม่รู้ ลูกแม่เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างลูก ใครชนเนี่ยไม่รู้ว่ามันรถกระบะมันเฉี่ยวแล้วมันก็ไปแล้วอ่ะยังไงล่ะ ไปโรงพยาบาลเถอะไปโรงพยาบาลเลย
แล้วค่าใช้จ่ายอ่ะ
ฉันไม่ค่อยมีเงินนะ
ไม่เป็นไรเรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงพรบเขาคุ้มครองผู้ประสบภัยจากอุบัติเหตุทางรถยนต์อยู่แล้ว
ไปไป
ไปเลยโรงพยาบาลไหนก็ได้ใกล้ที่สุดเลยนะ รีบไปเลย
หลังจากที่แม่ของเมย์มาถึงทุกคนก็พาเมย์เข้ารักษาที่โรงพยาบาลเอกชนที่ใกล้ที่สุด หลังจากที่เมย์ได้เข้ารับการรักษาโรงพยาบาลเป็นเวลาหนึ่งเดือน คุณหมอก็ได้อนุญาตให้ไปพักรักษาตัวที่บ้าน โดยอยู่ในความดูแลของหมอ และในวันนี้สุกับจอยก็นัดกันมาเยี่ยมเมย์ที่บ้าน
สวัสดีจ้ะสา
อ้าวสวัสดีจ้ะเป็นไงยังไงเนี่ย
ก็ได้ข่าวว่าไอ้เมย์มันกลับมาบ้านแล้วก็เลยมาเยี่ยมมันหน่อยอ่ะ
อ๋อ
แล้วชายมันเป็นไงบ้างเนี่ย
อาการมันเหรอก็แขนหักอยู่เจ็บนิดหน่อยแล้วก็ปวดหัวศีรษะนิดหน่อยจ้ะ
คุณหมอคะแล้วค่ารักษารวมทั้งหมดอะค่ะกี่บาทอะคะ
ค่ารักษาทั้งหมดรวมเบ็ดเสร็จแล้วอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทค่ะ
ฮะหนึ่งหมื่นสามพันบาท
ใช่ค่ะ
แล้วเธอจะมีเงินจ่ายพอไหมอะยืมฉันก่อนไหมฉันให้ยืม
อ๋อไม่เป็นไรหรอกจ้ะเพราะ ค่ารักษาพยาบาลครั้งนี้ฉันฉันไม่ต้องจ่ายน่ะ
แล้วใครเป็นคนจ่ายให้เธออะ
อ๋อตอนนี้ทางรัฐบาลเขามีพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถอะค่ะ อ่าซึ่งเป็นกฎหมายคุ้มครองผู้ประสบภัยที่รับอันตรายจากรถอะค่ะ
รัฐบาลเป็นคนจ่ายให้เหรอคะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ รัฐบาลไม่ได้จ่าย แต่บริษัทประกันภัยที่รถคุณทำประกันภัยไว้เป็นผู้จ่ายให้อะ
เขามีพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถยนต์แล้วแล้วเหรอเนี่ย
งั้นถ้าเกิดฉันได้รับอุบัติเหตุทางรถยนต์ฉันก็มีสิทธิ์ได้รับความคุ้มครองจากพรบฉบับนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะ จะให้ความคุ้มครองทุกคนที่ประสบภัยเนื่องจากรถค่ะ
อ๋อ
จากบทบาทสมมุติที่ได้รับชมไปแล้วนั้น จะเห็นได้ว่าการทำประกันชีวิต มีความสำคัญสำหรับครอบครัว เปรียบเสมือนเป็นหลักประกันรายได้ของบุคคลที่รับภาระในครอบครัว
และในส่วนพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ มีความสำคัญกับคนทุกคน เพราะหากใครได้รับภัยที่มีเหตุมาจากรถนั้น จะได้รับความคุ้มครองในค่าใช้จ่ายและค่ารักษาพยาบาล แม้จะเสียชีวิตก็ตาม